หน้าเหมือนผู้หญิงเลย แต่มันแต่งตัวแบบนี้เลย
ใช่
เหมือนผู้หญิงแต่งตัวเหมือนชายนะ
ผมยาวนะทุกคน ลักษณะแบบนี้ เฮ้ย มันทำอะไรวะ มันทำท่าแบบแปลกๆอะ
เฮ้ยพี่วัดพี่วัด พี่วัด
เฮ้ยน้องวิน
เฮ้ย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  เฮ้ย แค่นี้วะ
เฮ้ย ไอ้นี่ดีวะ
มึงอย่าเข้ามาเลยเว้ย พี่วัดพี่วัดพี่วัด พี่วัดพี่วัดจ้านะ พี่วัดพี่วัดพี่วัด
น้องวินถอยก่อนถอยก่อน
พี่วัด พี่วัด ใครวะพี่วัดเฮ้ยพี่วัด
เฮ้ยน้องวินถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้ยพี่วัดพี่วัด
ใครวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เมียขึ้นมาด้วย เฮ้ยเมียขึ้นมาด้วย
น้องวินน้องวินไปน้องวินไป
เฮ้ยพี่วัดพี่วัดเฮ้ยทุกคนทุกคน เฮ้ยเฮ้ย
เอา
ใครวะ เฮ้ยดูเหี้ย
น้องวินไป
ทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ
น้องวินไป
ใครวะพี่
เดี๋ยวไปก่อนนะ
ทุกคน ไปทุกคน
น้องวินไป
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ
โอ้ยว่า ไม่ใช่วันนี้
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมใครว่าไม่รู้นะคุณไปทุกคน ก็ขอกราบสวัสดีพี่ป้านาอา PFC ทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง น้องวินคนเล่นกับพี่นะคนดูใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกคนด้วยนะก็วันนี้ก็ผมจะพาพี่ๆมาพิสูจน์นะก็พี่วัดได้มาเจออะไรเหตุการณ์อะไรสักอย่างนึงวันนี้ผมก็ได้ตามตูดพี่วัดมานะเพราะพี่วัดบอกว่า น้องวินมาเป็นเพื่อนหน่อยเพราะพี่วัดก็ไม่กล้ามาคนเดียวนะเพราะพี่วัดก็ กลัวพี่ๆนะ ทุกคนก็ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็อย่าลืมรักษาตัวเองผมก็เริ่มเป็นไม่ค่อยสบายจมูกแดงนะเหมือนมีน้ำมูกอะไรไหลออกมาอย่างนั้นพี่ๆโอเคพี่วัดเล่าเหตุการณ์ให้ผมฟังหน่อยไหม
ครับผมสวัสดีครับชื่อวันนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาบอกว่าคือผมไลฟ์สดกับเพื่อนนนท์นะครับผมก็เจออะไรแปลกๆนะแต่ยังหาสาเหตุไม่เจอนะก็วันนี้ทุกคนเราจะมาพิสูจน์กันอีกครั้งนะครับผมไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอหรือเปล่านะเดี๋ยวเราจะลองไปพิสูจน์กันนะครับผมก็คืนนี้นะก็มืดมากนะครับผม
ครับผม ประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆจะ4 ทุ่มแล้วพี่โอเค
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ฝนตกอีก ก็ยังไงอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับเอางี้
ครับผม เดี๋ยวเพื่อนไปเจอเดี๋ยวไปครับผมไปครับ
ถ้าไม่เสียเวลา ไป
ก็ทุกคน
ตอนนี้
ตกเหมือนกันนะเพราะว่าฝนตก นี่นะทุกคนคือมันเป็นแบบไม่รู้ว่ามันเป็น ริมทานหรือว่าอะไรนะพี่นะ
มืด
มืดมากเลยนะ
มืดมากนะครับผมคือ
คือทุกคนไฟฉายอาจจะไม่มีแค่กระบอกเดียวนะ
ตอนนี้ ผม
ได้พี่ไอ้คนก็ เหมือนเงียบแบบเงียบสนิทไม่มีชาวบ้านไม่มีอะไรอยู่เลยเพราะนอกจากพวกผมสองคนใช่ไหมพี่
ใช่เพราะว่าชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังนะ
เขาก็แบบ
ไม่เคยกล้ามาที่นี่
ไม่รู้มันเป็นตัวอะไรนะพี่ๆนะผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรของมันนะ
เห็นดูมืดหน่อยนะครับผมทุกคน
ได้พี่มันมืดหน่อยนะ
ส่องตามไม่ค่อยได้นะมืดมาก
เฮ้ย เสียงอะไรวะพี่ เสียงอะไรพี่วัด
ไม่รู้เหมือนกันไป
ไป
เราเดินไปข้างหน้าต่อ
หน้ากัน คือไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะมันกินอะไรอยู่เสียง วัด พี่วัดเต็มได้ยินไหมพี่
ได้ยินได้ยิน
พี่ได้ยินผมไหม เสียงอะไรวะ เสียงอะไรพี่ เฮ้ย
อย่าเพิ่งตกใจเลย
คือมันมืดมากนะผม แค่แฟลชธรรมดากับแค่ไฟฉายนั้นด้วยเฮ้ย เนี่ยมีเสียงรอบด้านเลย
ไปเดี๋ยวเราเดินไปต่อนะ ก็ในค่ำคืนนี้นะ
แฟลชก็อาจจะมืดเลย
ไม่รู้ว่า จะเจอหรือเปล่านะครับผม ก็ได้พาน้องวินมาพิสูจน์นะ คือ ทุกคนได้ยินเสียงน้ำกันไหม โหดูโคตรมืดอะข้างหน้า
มืดจริงนะ
อย่างมืดเลย
คนมืดจริงนะ คือเข้ามาเราเข้ามาในป่าเนี่ยมันมืดเลย ไม่นอกจาก เฮ้ย
เฮ้ย
วัด นี่ผมเหมือนผมไหมพี่
ได้ยิน
นี่เหมือนผมไหม
เฮ้ยน้องวินนี่อะไรวะ นี่อะไรวะ
ไม่รู้พี่
คืออะไร
พี่ไม่สนใจเหรอ เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
วัดเสียงอะไรวะ
พี่ได้ยินเสียงไหมครับ เสียงอยู่ใกล้นี่แหละ โอ้โหดูดิปากมันลุก
ป่าในรกมากเลย
เหมือนข้างหน้าจะไปไม่ได้แล้ว
มันรกอะ
ผมไม่กล้าไปต่อเท่าไหร่นะ
คือไม่ต้นไม้ต้นใหญ่ ไม่สูงนะพี่นะ เฮ้ย อะไรวะ
อะไรวะน้องวิน
อะไรกระโดดวะพี่
ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้มืดแต่คน เห็นกันไหม
มืดจริงไม่เห็นอะไรเลย
มีคนมืดมาก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเปล่า
ไม่รู้อะน้องวิน
เอาให้พี่ ไปด้านหน้าไหม ลองดูไหม
ไป
เราลองทะลุด่านดู
คน
คนคือมันมีเสียงประหลาดมากนะ
ข้างหน้ามันรกมากนะทุกคน
มันมีคนเสียงร้องไห้นะพี่ๆนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือเสียงมันมาจากต้นเหตุไหน เสียงร้องไห้แล้วเสียงไอนะ เฮ้ยพี่วัด
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ใครวะเฮ้ย อะไรวะ
ได้ยินปะ
ได้ยิน เสียงอะไรพี่
ได้ยินเสียงปะ
เสียงอะไรวะพี่ใจเย็น ทุกคนเมื่อกี้อะไรไม่รู้กระโดดลงมาจากต้นไม้นั่น จากต้นไม้ต้นนั้นมันก็ลงมานี่นะ
ดูต้นนี้ดิน้องวิน
ใช่ทุกคน
ต้นแปลกๆนะ
พี่ได้ยินเสียงร้องไห้ไหมพี่
ได้ยินดิ ได้ยินแบบ ลางๆไกลๆจากข้างหน้านู่นอ่ะ
อยู่เสียง ไม่รู้สิเสียงมันมาจากต้นเหตุอะไรนะ ไป ไป
ทำไมมันรกจัง
ใช่
รกมากเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยกิ่งไม้ตกพี่ ฮะ
เฮ้ยดูข้างบนดิน้องวิน
เออ
เฮ้ยทำไมไม่เห็นเนี่ย
เฮ้ยมันมีกิ่งไม้เนี่ย
มันตกได้ไงวะ
เออ เฮ้ย
เฮ้ย น้องวิน ลงมา
ทำไมมันไม่ให้เรา
ถอยก่อนถอยก่อน
มันไม่ให้เข้าไปหรอ
ไม่รู้อะ ได้ยินเสียงวะ
อืมพี่
เราว่าถอยก่อนดีกว่า
มัน ไม่ให้เราเข้าไปหรอ หรือว่าไง เอาไงพี่ ผมว่าเราถอยไหม
ถอยเจอแบบนี้ต้องถอยนะทุกคนดู
ไม่คือมันเป็นป่ารกนะพี่นะ
ดูไม้แบบ สั่งพังนะครับผม ไม่รู้ว่าตกมาจากไหนผมมองข้างบนแล้วก็ไม่มีนะ
ใช่ คือมันเป็นพวกใบไม้หรือว่า
ดูดิทุกคน
กิ่งไม้นะ
กิ่งไม้นี่คือแบบ แห้งไปหมดแล้วนะ
ใช่
คือไม่รู้ ตกมาฝั่งเฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
ไปลองก่อนปะ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ คือมันไม่ให้เราไปหรือว่าไงวะพี่วัด
เฮ้ยก็ยังไม่แน่ใจ
คือมันไม่ให้เราไปหรือว่าอะไร
ยังหาสาเหตุไม่ได้เลยนะ
คืออยู่ดีมันเสียงร้องไห้เสียงอะไรแล้วก็อยู่ดีมันก็มีกิ่งไม้ตกต่อหน้าเราต่อหน้าเลยนะ คือปกติเดินมาแรกๆไม่มีอะไรเลยนะพี่นะ
ผมก็ยังหาสาเหตุไม่เจอเลยว่า เกิดจากอะไรนะ
แล้วพี่
ไปไปไปกันต่อ
ทุกคนนะ เฮ้ย อะไรวะ ทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เราจะเจออะไรบ้าง
ไม่รู้ว่าจะเจออะไร
เฮ้ย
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 น้องวินเราโดนแกล้งหรือเปล่าวะ
เฮ้ย เฮ้ย พี่พัด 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 ใครวะพี่ พี่พัด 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 ใครวะพี่
ไม่รู้ ไม่รู้ เอาวะ
ไปไหนพี่ รอผมด้วย ใครวะ เฮ้ย ใครวะ พี่พัด เห็นเหมือนผมไหม เฮ้ย คนใครวะนั่นน่ะ
มานั่งร้องไห้อะ
ใครวะ
น่าจะอันนี้แล้วมั้งที่ได้ยินจากเสียงอะ
เออ เอาไงพี่ เราเข้าไปถามปะ หรือว่าไง มันนั่งร้องไห้เนี่ย เออ จ้า ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายวะพี่
ไม่รู้เหมือนกัน เคยได้ยินเสียงร้องไห้แล้วไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ใช่พี่ ฮะ ผู้หญิง
เหรอ ผู้หญิงเหรอ เอาแล้วทุกคน เหมือนที่ชาวบ้านบอกเป๊ะเลยนะ ให้ทุกคนดูดิ
อะไรวะ เลือดเหรอ
อะไรน้องวิน
ไม่ใช่ ผมคิดว่าเลือดเนี่ย เฮ้ย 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 ใครวะ
น้องวินตามพี่นะ ตามพี่
ไปได้พี่ได้ ตามพี่ว่าไปเลย ไม่รู้มันคือใครกันแน่ เฮ้ย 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 มันวิ่งเร็วจังวะ
ใครวะ
ใครวะ
คนดูท่าแปลกๆนะ มันเดินหาตั้งกล้อง ไปเลย หาตั้งกล้อง
ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้นะ ได้ไหม
ผมไม่รู้ว่าใครวะ
ใครวะพี่วัด มันเริ่มแปลกๆแล้วพี่ ใครวะ
เดี๋ยวรอดูสักพักนึง
ได้พี่
ไม่รู้เป็นใครนะ มันคือชาวบ้านเขาบอกกันหรือเปล่านะ เฮ้ยเหมือนหากินอะไรหรือเปล่า
เออ
ใช่
เออใช่พี่ เฮ้ย มันมองเรา พี่มองเราพี่ พี่วัดมันมองเราพี่
ไปฟังมันก่อนไอ้จอนให้มาไม่แหละพี่แหละ เออเนาะ เออเนาะผมไม่รู้ว่าผมมีเลือดนะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ
เฮ้ยพี่วัดพี่วัดพี่วัด พี่วัดพี่วัด
ระวังนะคน
ใคร
เหมือน ยังวินเหมือนจะไม่ตอบกลับมาแล้ว
เอ้ยรอ แน่มามรอ
ฮะ ผู้หญิงเหรอ
พี่มันบอกว่าอะไร
เสียงคล้ายๆผู้หญิงอะเสียงเล็ก
เฮ้ยพี่ หรือว่าใครไอ้คนที่เขาบอกว่า ไอ้คนนั้นก็ที่มันกินไก่
ๆใช่เหรอ
เออ
เป็นไก่เหรอ
เสียงเหมือนเลย แต่ไม่ผู้หญิง มันทำอย่างนี้อ่ะ ไม่ใช่ผู้หญิงหรอมั้ง คือทุกคนผมจะเล่าให้กันนะคือ ผมอะไปถามป้าคนหนึ่งมานะป้าบอกว่า คือมันมีผู้หญิงกับผู้ชายคนหนึ่งแหละที่แบบว่า มากินไก่เขาหมดคอกเลยนะคือวันนั้นน่ะ เขาได้ยินเสียงแบบ ยังไงไก่ตื่นนะพี่ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆไก่ตื่นแบบ
ใช่เหรอ อืม
ออกไปดูทีมีแต่ซากนะไม่มีอะไรเลยนะ ผมว่าไอ้คนนี้แน่ว่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวเรา รอดูสักพักหนึ่งก่อน
เออเนาะ มันมองเราพี่ ฮะ เจ๊มาละครับมาเจ๊มาตัดอะไรค่ะ มันพูดภาษาปู่หรือเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะน้องวิน
ภาษาไทยภาษากะเหรี่ยงก็พูดไม่รู้เรื่อง
พี่ฟังไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้
ภาษาตกว่ะ
ตอนนี้นะคือ
พี่วัดพี่วัดพี่วัด
เฮ้ย เอ็นดีวะ
เฮ้ยอย่าเข้ามาเลยเว้ย มึงเข้ามามึงโดนกูเล่นงานนะ
คนเหมือนมัน
มันมองหน้าเรา มันมองหน้าเรา มันจ้องเราเลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราอยู่ห่างเนาะ เข้ามาเราก็ อาจจะหนีทันอยู่นะพี่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ก็อยู่ห่างไว้ก่อน
คือเรามากันสองคนนี้เราต้องปลอดความปลอดภัยต้องเน้นย้ำเลยนะ
เพราะว่ามันก็มืดแล้วด้วยทุกคน
มันน่าร้องไห้เหรอพี่
เดี๋ยวทุกคนดูนะ ผมไม่ดูนะ เดี๋ยวเราตั้งกล้องดูสักครั้งหนึ่งก่อนทุกคน อะไร ท่าแปลกๆเยอะเลย ไม่รู้
มองเราพี่ มันมองเราอย่างเดียวเลย เออนอ
ผมเองก็
เออจอ เก็บมาตาหน่อยหา
ผมยังไม่แน่ใจนะว่าเป็นคนหรือเป็นผี หรือเป็นอะไรนะครับผม
ผมว่าคนแน่ๆ แต่ไม่รู้มันเป็นปอบหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันว่า
คือทุกคน ที่ผมได้ยินจากข่าวชาวบ้านมาแล้วว่า คือไก่เขาหายแบบเยอะมากเลยนะ
ก็พี่ช่วยดูนะครับผมว่าเป็นคนหรือผีหรือเป็นใคร
อะไรนะครับผม ใครไม่ใช่ ผมว่าไม่ใช่ชาวบ้านนะ ผมว่าไม่รู้ว่าใครนะ
มาทำแบบท่าทางแปลกๆ หา
หาอะไรกินนะ
พี่ หากินเหรอ
หากินพวกปลาพวกอะไรทุกอย่าง
ไม่แน่ใจทุกคนเขาอยู่เนี่ย
ใช่
ไม่น่ามีคนแบบ ถ้าเป็นคนไม่น่ามีมากลางคืนแบบนี้นะครับผม ผมว่านะ ในความคิดผมนะ
โอเคพี่ เราดูนั่งดูสักแป๊บ
ต้องนั่งดูสักแป๊บหนึ่ง ดูท่าทางไปก่อนว่าเป็นคนหรือเป็นผีนะครับผม
ใช่
ตอนนี้ยังดูไม่ออกนะ
มันนั่งเงียบเลยว่ะพี่
ใช่ ผมเรียกก็ไม่ตอบเลย เพราะว่า
เอ้ยจ้อ
เขาคุยภาษาอะไร
เอ้ยจ้อ
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
เอ้ยจ้อ ผู้หญิงผู้ชาย ผมก็เรียกว่า พี่ พี่ พี่
ใช่
คือทุกคน คือ เฮ้ย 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 พี่วัด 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 มันมองเราอะพี่ หน้าเหมือนผู้หญิงเลย แต่มันแต่งตัวแบบนี้เลย เหมือนผู้หญิงแต่งตัวเหมือนชายนะ
ผมยาวนะทุกคน ลักษณะแบบนี้ เฮ้ย ทำอะไรวะ มันทำท่าแบบแปลกๆ อะ
เฮ้ย พี่วัด พี่วัด พี่วัด
เฮ้ย น้องวิน
เฮ้ย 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 ใครดีวะ
ไอ้นี่ดีวะ
อย่าเข้ามาเลยเว้ย พี่วัด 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 พี่วัดจ้านะ พี่วัด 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 ใครวะพี่วัด เฮ้ย พี่วัด เฮ้ย พี่วัด พี่วัด เฮ้ย เฮ้ย เมียขึ้นมาเลย เฮ้ย เมียขึ้นมาเลย เฮ้ย พี่วัด พี่วัด เฮ้ย ทุกคน ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย ดูเหี้ย ทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ ใครวะพี่ ทุกคน ไปทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ใครวะไม่รู้นะทุกคน ไปทุกคน